บอลเร็วตัวเก๋า โดมินิกัน ถูกแบนจาก Olympic 2024 ตรวจเจอใช้โด๊ปช่วง 2024 บอลเร็วตัวเก๋า โดมินิกัน ถูกแบนจาก Olympic 2024 ตรวจเจอใช้สารต้องห้ามวอเดช่วง 2024 วันที่ 27 กรกฎาคม 67 การแข่งขัน volleyball โอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสระหว่างวันที่ 28 กรกฎาคม ถึง 11 สิงหาคม 2567 ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส โดย 12 ทีมที่ผ่านเข้ารอบมีดังนี้ฝรั่งเศส บราซิล ตุรกี เซอร์เบีย สหรัฐอเมริกา โดมินิกัน โปแลนด์ จีน เคนยา อิตาลี ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ ล่าสุดลิทเวนเอลิซาอิฟเมเจีย ลิสเวลเอลิเซอร์อิลเมจิยอบอลเร็วตัวเก๋าของสาธารณรัฐโดมินิกันถูกตัดชื่อออกจากทีมชุดลุย Olympic 2024 เพราะผลโด๊ปเป็นบวก อีฟเมเจียถูกสุ่มตรวจโด๊ประหว่างลุยศึก volleyball เนชั่นลีก 2024 2024 ก่อนผลจะออกมาว่าเธอใช้ยาขับปัสสาวะฟูโรซีไมด์ซึ่งเป็นสารต้องห้ามขององค์กรต่อต้านสารกระตุ้นโลกวอเดอร์อีฟเมเจียกล่าวว่าฉันรู้สึกแย่และผิดหวังในตัวเองมากฉันไม่เอาใจใส่ตัวเองไม่ตรวจสอบให้ดีส่งผลให้ผลการตรวจออกมาแบบนี้ฉันเป็นคนซื่อสัตย์และทำงานหนักมาโดยตลอดฉันไม่เคยใช้ยานั่นเพื่อเพิ่มสมรรถภาพทางกายของฉันส่งผลให้อีฟเมเจียจะพลาดโอกาสลงแข่งขันใน Olympic ครั้งที่ 3 ของเธอหลังจากเล่นในลอนดอนปี 2012 และโตเกียว 2020 และกลับเป็นนักกีฬาจากโดมินิกันคนที่ 2 ที่ผลโด๊ปเป็นบวกต่อจากนักเบสบอลดิเอโก กริสที่ถูกคว่ำบาตรเนื่องจากตรวจพบกัญชาในร่างกาย